โอเค มันถึงวันนี้แล้วครับทุกคน วันที่มุมมองนักอ่านพระเจ้าจะได้ทำเป็น Live Action นะครับ บอกก่อนนะครับเผื่อใครไม่ทราบนะครับ ผมบอกก่อนเลยว่าผมเองก็เป็นแฟนคลับในมุมมองนักอ่านพระเจ้าเหมือนกันนะครับ หรือว่าอ่านชะตาวันสิ้นโลกนะครับ ผมเองก็เป็นแฟนซีรีส์เรื่องนี้นะครับ แล้วก็ตามมังฮวาแล้วก็ พยายามตาม light novel อยู่นะครับ โอเค เอาเป็นว่า วันนี้นะครับมันปล่อยไปแล้วก็คือ 2 วันที่แล้วไม่ใช่วันนี้นะครับ แต่ว่าโอเค ผมจะมาดูแล้วก็ลอง reaction ดูนะครับว่ามันจะมีอะไรเหมือนไหมเป็นยังไงบ้างอะไรอย่างนี้ โอเค เมเจอร์ด้วยนะ ไป let's go
지하철이 멈췄다. 동호대교 한가운데서.
제 8612 행성계의 무료 서비스가 종료되었습니다.
이거 그 소설 시작이랑 똑같잖아.
โอ้
너 뭐야?
ไอยูจุงเหรอ เอ้ย แต่เดี๋ยว ฮะ โอเคก็อันนี้เป็นเสียงผมหลังจากที่ดู trailer ไปแล้วประมาณ 2 วันนะครับ ผมเพิ่งกลับมาตัดนะครับ ก็เลยมาพากย์เสียงทับใหม่ละกันนะครับ ใน trailer ตัวนี้นะครับก็มีอะไรหลายอย่างให้พูดเยอะพอสมควรนะครับ แล้วก็มีหลายอย่างให้น่าถกกันพอสมควรนะครับผม ต้องบอกก่อนนะครับว่าตอนแรกเนี่ยผมเข้าใจว่ามุมมองนักอ่านพระเจ้าเนี่ยจะเป็นซีรีส์นะครับ แต่ไม่คิดว่าจะมาเป็นหนังนะครับ คิดว่าน่าจะมาเป็นหนังนะครับ ช่วงแรกๆที่ได้ข่าวมาว่าจะทำเป็น live action เนี่ยได้ข่าวว่าจะทำเป็นซีรีส์นะครับ แล้วก็อีกเรื่องหนึ่งที่น่าพูดนะครับก็คือการบิดของเรื่องนี้นะครับอาจจะต่างจาก light novel แล้วก็ต่างจากมังฮวา อาจจะโดยสิ้นเชิงเลยก็ว่าได้นะครับ ส่วนในเรื่องของนักแสดงแต่ละคนนะครับ ผมไม่ค่อยติดปัญหาอะไรนะครับ ไม่ได้ติดว่าจะต้องสวยหล่อเกินไปหรืออะไรอย่างนี้นะครับ เอาเป็นว่าดูที่ผลงานการแสดงแล้วกันเนาะ ต้องบอกก่อนนะครับว่าช่องผมไม่ใช่ช่องรีวิวหนังหรืออะไรนะครับอาจจะพูดอะไรติดๆขัดๆหน่อยก็ต้องขออภัยนะครับอาจจะวิเคราะห์ได้ไม่ดีก็ต้องขออภัยด้วยนะครับเนาะอันดับแรกครับผมเราเห็นการเปิดเรื่องที่เหมือนกับมังฮวาเลยนะก็คือ คิมดกจาของเรานะครับอ่าน light novel อยู่แล้วก็อ่านถึงตอนจบนะครับ แล้วก็เรื่องทุกอย่างเกิดขึ้นตามเหมือนต้นฉบับที่อ่านเลยอะไรประมาณนั้นครับ หลังจากนั้นนะครับเราจะเห็นสิ่งที่เรียกว่า เป็นสัตว์อสูรหรือเปล่าผมจำไม่ได้นะว่ามันอยู่ระดับอะไรนะครับจำชื่อไม่ได้เพราะว่ามันอยู่ตอนแรกๆเลยนะเอาจริงๆถ้ามองมันผ่านไม่เหมือนพญานาค <laughs> แต่ว่าเข้าใจได้นะครับ ต่อไปจะเรียกว่าเป็นฉากไฮไลท์ก็ได้นะครับ เป็นฉากที่น่าจดจำสำหรับเรื่องนี้อีกฉากหนึ่งเลยก็ว่าได้นะครับ ก็คือฉากที่ยูจงฮยอกของเรานะครับกำลังจะทิ้ง คุณคิมของเราลงทะเลนะครับ ต่อมานะครับจะเป็นฉากของสถานีอะไรสักอย่างหนึ่งผมจำชื่อไม่ได้นะเพราะว่านานมากแล้วนะครับถามว่าภาพพื้นหลัง background อะไรโอเคไหมผมรู้สึกว่ามันก็โอเคนะ แบบถ้ามองในมุมมองของการ์ตูนนะครับหรือมันก็สมเหตุสมผลที่จะเป็นอย่างนี้นะครับเดี๋ยวต้องไปดูในหนังอีกทีเนี่ยว่ามันจะเป็นยังไงเนาะส่วนถามว่ามีอะไรให้พูดถึงฉากนี้ไหมก็อาจจะมีพูดถึงสัตว์ข้างหลังนะพวกแบบ monster ข้างหลังอะไรเงี้ยอาจจะมีให้พูดแต่ว่าเรายังเห็นมันได้ไม่ชัดนะครับแล้วก็ใน trailer นี้นะครับที่จริงแล้วเนี่ยมันน่าจะมีอีก2ตัวละครที่เป็นตัวหลักนะครับเช่นโกพิดูนะครับหรือว่ากิวยองนะครับซึ่งผมไม่รู้ว่าตอนปัจจุบันนี้นะครับเขาปล่อยรายชื่อมาหรือยังนะครับแต่ว่ากิวยองเนี่ยผมไม่ชัวร์ว่าจะใช่เด็กที่คิมดกจาอุ้มหรือเปล่าตอนสุดท้ายนะครับถ้าเกิดใครที่สังเกตดีๆนะผมไม่ชัวร์ว่าใช่กิวยองหรือเปล่านะครับแต่ก็ลองดูก่อนนะอาจจะเป็นกิวยองก็ได้นะต่อไปก็จะเป็นตัวละครลี่หรืออีฮยอนซองนะครับก็คือพี่แท้งของเรานั่นเองนะครับก็มาสั้นๆนะครับมาแค่ตัวพี่แกกับโล่นะครับแกอาจจะมีบทบาทมากขึ้นนะครับในช่วงแรกๆอะไรเงี้ยส่วนตัวละครตัวนี้นะครับก็น่าจะเป็น ฮีวอนหรือเปล่าคุณจองฮีวอน หรือเปล่าไม่ชัวร์นะครับส่วนต่อไปนะครับที่อาจจะเป็นประเด็นร้อน เลยก็ว่าได้เลยก็คือGHA นะครับหรือ EGHA นะครับก็ ถือสไนมา ค่อนข้างที่จะwhat the hell พอสมควรนะครับ ถ้าสำหรับใครที่ไม่เคยดูมุมมองหน้าพระเจ้านะครับส่วนใหญ่แล้วนะครับอาวุธที่ใช้เนี่ยจะเป็นพวกแนวแฟนตาซีครับเช่นแบบว่าดาบค้อนโล่อะไรพวกนี้ครับที่แบบไม่ใช่ปืนนะครับคือถามว่ามันมีไหมภายในเรื่องมันมีเลยครับแต่ว่ามันน้อยมากๆครับที่จะใช้เป็นพวกปืนหรืออะไรอย่างนี้ครับ แล้วก็อีกฉากหนึ่งครับผมก็คือฉากของยูจุงฮยอกแน่ๆครับผมก็คือถือปืนพกยิงเลย <laughs> คือถือเดินยิงอ่ะคิดดูโคตรเท่ต่อมาก็จะเป็นฉากสุดท้ายครับที่ เหมือนจะเปิดตัว monster นะครับ ผมจำชื่อเรียกไม่ได้จริงๆอ่ะแต่มันเป็นคล้ายๆแบบเลวิทานแต่มันก็ไม่ใช่เลวิทานนะครับ ถ้าถามว่ามองแค่นี้เนี่ยครับถามมันเหมือนไหมพูดตรงๆว่า ไม่เหมือน <laughs> ผมว่าไม่เหมือนยังไงก็ไม่เหมือนนะครับ ปากก็สั้นกว่านะเท่าที่ผมมองนะปากมันสั้นกว่านะครับส่วนเรื่องสีอาจจะยังไม่ค่อยเหมือนมากหรือเปล่านะเดี๋ยวต้องมาดูในหนังอีกทีนึงนะหรือไม่ก็รอ trailer ตัวอื่นปล่อยมาอีกทีนึงเนี่ยเพราะว่า trailer ตัวนี้มันแค่ประมาณ35วิเองนะครับเราเห็นอะไรไม่ได้มากเลยนะครับเอาจริงแทบจะเรียกว่าเป็น trailer ไม่ได้เลยสำหรับผมนะครับเนาะก็ถ้าให้พูดก็คงมีหลายทฤษฎีแตกต่างกันออกไปเลยครับแต่ว่าไม่รู้สิฮะคิดเห็นยังไงลองคอมเมนต์ไว้ด้านล่างแล้วกันนะครับแต่ถ้าให้พูดในฐานะแฟนคลับนะครับก็ตกใจอยู่พอสมควรนะครับแล้วก็พีคมากนะครับกับการเปลี่ยนแปลงในครั้งนี้นะครับก็สำหรับคลิปนี้มีเพียงเท่านี้นะครับคิดเห็นยังไงลองคอมเมนต์ไว้ด้านล่างได้นะครับสำหรับคนที่อยากดูเรื่องนี้นะครับหรือยังไงก็ตามนะครับเอาไว้เจอกันคลิปหน้าครับผม บ๊ายบายจ้า